ที่
Come on ขอไป อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยเสียงอะไรวะ
อิสุปิ คือยังปั่นโอ้หัวของฉัน
โอ้หัวของฉัน ฉันอยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้นอุ้ยไอ้เหี้ยโอบามา
อุ้ย โอ้ว่า
F play
พาร์ท 2F โอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้ยแหลกอันนี้อ่ะ
มันเล่นไปเนี่ยแหลกนะเนี่ยแหลกนะเนี่ย
เฮ้ย optimize
โอ้โหดูเพลง
ไอ้ที่มันแหละเขาออปติไมซ์มาไม่ดีหรือเปล่า
มาละมาละ
นี่
เมาส์เมาส์กำลังดีไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เอ อ
โหมดฮอต
ต้องเอาอะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
ต้องเอานม
โอ้ยอย่างวะ
เหี้ยอะไรวะ
อ้าวโหมดคืออะไรเอ้ย
อ้าวโว้
อะไรรูปอะไรปีปี้ไอ้เหี้ยปีปี้เอ้ย
Pepe. Pepe.
ปีปี้ไอ้เหี้ยปีปี้
เก็บได้ด้วย
อ๋อต้องเก็บ
อ๋อต้องเก็บพวกนี้อ๋อ
โอ้ย
โหมดฮอต
เหี้ย
1/18คืออะไร
โอ้ยซูมได้ด้วย
สกอร์ เฮ้ยเค แมปเฮ้ยมีไม้อุ้ยเดี๋ยว
อุ๊ย เฮ้ย เหี้ยทำไมเราแก้ผ้ากันนะ
เออ
ข้าวโพด
มากโหลดเหี้ย
ฮอตโหมด ฮอตโหมด
ฮาร์ดโหลดเหี้ยอะไรวะ
อ๋อเราต้องเก็บให้ครบปะ
น่าจะต้องเก็บให้ครบ
ฮาร์ดโหลดไอ้เหี้ยมีเสียงแดก
แล้วก็ห้ามเจอ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เหี้ย <laughs> หลอนหลอนหลอน
ห้ามเจอท่านประธานาธิบดีเปล่า
อ๋อ
เออ
อาโบร
ฮาร์ดโหลด
อุ้ย
เฮ้ย โอบามาโอบามา
เฮ้ย
ท่านประธานาธิบดี
ปะเนี่ยเอ้ย ทรัมป์ป่ะ
เย็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
เย็ดเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยแค่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ปู
เฮ้ย
ตาแดงด้วย
ตินปูติน
เฮ้ยโอ้
อ้า โอ้ยไม่หนีไป
อย่าตบหน้าฉัน
เฮ้ย
หนี
ว้า
ว้า
ทำไมกูสตีจังวะ
ไอ้เหี้ยแล้วรูปอะไร
ย
เก็บ
ไม่
hot mode
ฮอสโบ
hot mode
อ๋อโล
ฮอสโบว้า
ยังอยู่
ไอ้เหี้ย ยายยาย
9/18 แล้วเฮีย
มันยังตามอยู่ไหมอ่ะ
จุกมาสเตอร์นั่นไงมี
ว้าย
เห็นเงาไอ้
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยแม่งเดินมาแบบเดินมาหน้ากูสตีนมากเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แม่งเดินมาแบบเต้นไหนเหี้ยเอ้ยี
ไอ้เห้ยอุ้ยไม่มีเสียง ว้ายว้าย
เอาไอ้เหี้ยเฮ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 ้ย
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยท
ย
ไอ้เหี้ยกูกรี๊ด
รัมป์แม่งคานเฉย
ไอ้เหี้ยกูกรี๊ดไอ้สัตว์
เกมกูจะทำเฮียหัวใจวายตาย
ไม่ทำกูหัวใจวายกูกรี๊ดไปดอกหนึ่ง
ว้าย
ไอ้เชี่ยน่ากลัวชิบหายเลย
เฮีย ทรัมป์แม่งคานน่า
กูบอกแล้ว
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
กลัวหายเลย
ไอ้เชี่ยแม่งมีคานด้วยไอ้สัส
เงียบละเงียบละว้าย
ยังอยู่
เงียบเงี
เฮียเรายังไม่เจออีกคนนึงอ่ะโอบามา
มันมี3 คนปะ
โอ้ยบู
เออหรือโอบามายังหาไม่เจอ
เหลือ8
ใช่มันมีสามคนว้าย
ยังมาไหมอ่ะเฮีย โอ้ยังอยู่ยังอยู่
ไอ้เชี่ยทามแม่งตามติดไอ้สัตว์เอ้ย
มันจะบั๊กไง
เออ
เฮีย
เฮ้ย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 
เอาตันดิเฮีย
ตันตันตันตายโอ้อุ้ยจุกมาสเตอร์จุกมาสเตอร์
เนี่ย โอ้ ย เอาเหี้ย
อะ
เอา ออกแมปใหม่เหรอ
ไง
แบบก็เฮี้ยแล้วตายไอ้สัตว์
เอาเหรอ
ไอ้เชี่ยแล้ว
โอ้โห
มันมีไอ้
เชี่ย
เฮ้ย
เหี้ยเสื้อโคตรเท่เลย
เลยเนี่ย
ไอ้มันแก้วพี่โตดิ
เฮ้ยอยากได้เลยเนี่ย
กูอยากได้อะ
เสื้อเอ้ยไมโลไมโล
ไอ้ เชี่ยแฟนบิด
ไอ้เหี้ยไมโล
ว้าย
เอาไอ้เหี้ย